ตัดขอบเอวยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดหารสองจะได้สิบสี่ วัดจากฐานนะคะ ตรงที่ยี่สิบสี่เนี่ยค่ะ สูงขึ้นมานิ้วครึ่ง แล้วเราก็ตีโค้งค่ะ ดังนั้นเราจะยึดจุดเอวเป็นหลักว่าเอวใหญ่เท่าไหร่ แล้วเราก็จะตีโค้งยกขึ้นมานิ้วครึ่งนะคะ ทีนี้เราก็หาความกว้างของขอบได้แล้วค่ะ ปกติขอบโค้งเนี่ยจะใหญ่ไม่เกินนิ้วครึ่ง ธรรมดาปกติจะนิ้วกระเบียดเป็นหลักนะคะตรงนี้คือส่วนที่เกินตัดทิ้งไปค่ะ ตรงนี้เราก็